พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 92 ลำดับที่ 9 โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 24 มิถุนายน 2559 มีชื่อเรื่องว่า วางแผนผังให้ตนเอง
หลวงพ่อลงมากรุงเทพตั้งแต่วันที่21นะ มิถุนา59นะ แล้วก็มาฉันอยู่ที่นี่วันที่22ไม่พบอาจารย์เจริญ และก็ไม่พบคุณชายปั๊ม เจ้าของวัดไม่อยู่ หลวงพ่อก็มาฉันที่นี่ วันที่22วันที่พอฉันเสร็จแล้วไป ตอนเย็นก็ไปที่วัดอโศการาม หลวงพ่อไปแสดงธรรม ก็มีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ คือคณะธรรมยุต คณะใหญ่ธรรมยุตทุกองค์ ทั่วทั้ง กรุงเทพ เข้าไป จัดงานวันเกิดของหลวง พ่อทองที่วัดอโศการาม มีการสวดอภิธรรม100 วัน คือวันที่22 99 วัน แล้ววันที่23 100 วัน หลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อองค์หนึ่งแสดงธรรม แต่ทางคณะทาญาติโยมเขาก็บอกว่าการแสดงธรรมคราวนี้พระมหาเถระมามาก ขอหลวงพ่อแสดงธรรมสักประมาณสัก30หรือ35 นาที หลวงพ่อก็เอาได้ แต่หลวงพ่อชอบอยู่แล้วเรื่องแสดงธรรมสั้นๆนะ ถ้าจะให้พูดยาวๆอ้างเหตุผลโอ้อันนั้นหนักใจพอสมควร แต่ถ้าหากแสดงธรรมสั้นๆหลวงพ่อเคยแสดงมาแล้วนะ เอาหลวงพ่อพูดอะไรไม่ได้มากครับพูด ย่อๆก็ได้พวกสั้นๆก็ได้นะ เพื่อจะได้ เข้าใจ หลวงพ่อก็เอาตั้งใจฟัง อดทน คนเราถ้ามีความมีขันติมีความอดทนอยู่ในใจประจำใจแล้ว อยู่ณสถานที่ใดดีทั้งหมด ถ้าหาว่าคนไม่มีขันติไม่มีความอดทนอยู่ที่ไหนก็ไม่ดีอยู่กับใครก็ ไม่ดีทั้งหมด เอวังหลวงพ่อพูด <laughs> เอา พูดให้เข้าใจง่ายใช่ไหมล่ะ เทศให้เจ้าเข้าใจง่ายย่นย่อนะ แต่เมื่อวานท่านก็ไม่ได้พูดถึงขนาดท่านให้เวลา30ถึง35 นาที เนี่ยเพราะจะมีพิธีกลัวหลวงพ่อจะพูดไปแล้วลืมเตลิดเปิดเปิงเตลิดเปิงเปิดนะ หลวงพ่อได้ หลวงพ่อก็ได้เทศประมาณสัก10 กว่านาทีมั้ง ย่นย่อเมื่อวาน และก็เมื่อคืนที่แล้วก็พักเมื่อคืนก่อนนั่นนะวันที่23 22ก็พักที่วัดอโศการาม พอตอนเช้าฉันจะขันที่วัดอโศการามออกไปธุระ แล้วก็เมื่อวานก็กลับมาถึงที่นี่ก็ค่ำวันนี้ก็ได้มาพบกับคณะทาญาติโยมอย่างที่อาจารย์เจริญได้ เรียนให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วก็วัน เสาร์ก็คงจะไปฉันอาหารที่จิตโภชนาทาวศรัทธาญาติโยมอยู่ในละแวกนั้นนะ ไปใกล้ ก็ไปร่วม ทำบุญด้วยกัน แล้วก็ในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลจวนจะเข้าพรรษา ยังไม่ถึงเดือนนะคณะสัตยาญาติโยมทุกท่าน ปีพรรษา 2559 นั่นก็จะ ไหลเลื่อนเข้ามาหาพวกเราแล้ว พวกเรา ท่านทั้งหลาย อย่างที่คุณ อาจารย์เจริญพูดนะคุณชายปั๊มก็อายุ80 ปีปีนี้ ปีที่แล้วเนี่ยก็นะ79นะปีนี้ก็80นะ ปีหน้าก็81นะไหลไปเรื่อย พวกเราก็เช่นเดียวกันปีที่แล้วหลวงพ่อก็71ปีนี้กำลังจะเข้า72ไล่เดินตามหลังคุณชายไปเรื่อยๆอีกเหมือนกัน เพราะนั้นชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลาย มันไม่ใช่เลื่อนไหลไปแต่วันคืนเดือนปีชีวิตของเรา มันย่นย่อเข้าไปเรื่อยๆแก่เข้าไปเรื่อยๆแก่เข้าไปอะไร หลวงพ่อก็เคยพูดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หนแก่ไปหาจุดจบของมัน เพราะร่างกายเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนเพราะนั้นจะให้มันจุดไหลไปถึงจุดจบเพียงแค่นั้นเหรอ พวกเราไม่ได้คิดวางแผนของตนเองไว้บ้างเหรอประกอบคุณงามความดี อันนี้แหละคือว่าการวางแผนนี่แหละ ในช่วงวางตอนอื่นเราก็ไม่รู้จะวางยังไง เพราะว่ามันอยู่ไกลเหลือเกิน ปีนี้นะปี ตั้งแต่วันนี้แหละ วันนี้เป็นวันที่24 มิถุนาพุทธศักราช 2559 พวกเราควรจะตั้งต้นตั้งแต่วันนี้แหละ พรรษานี้ พรรษาที่จะถึงเนี่ยไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย พวกเราควรจะวางแผน ชีวิตของพวกเรา เอาเถอะในพรรษานี้ข้าพเจ้าปล่อยปละละเลยมาไม่รู้กี่ปี มาถึงวันนี้ แต่ตั้งแต่บัดนี้ไปชีวิตของข้าพเจ้าก็ข้าพเจ้ารู้แก่ใจว่าอายุของข้าพเจ้าเนี่ยเท่าไหร่ อย่างหลวงพ่อเนี่ยว่าข้าพเจ้าอายุ72เข้ามาแล้วอย่างนี้แหละ พวกเราก็คงจะรู้จัก อายุของตนเอง ในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะประกอบคุณงามความดีสักพรรษาหนึ่ง ถ้าอยู่นอกพรรษาก็ไม่รู้จะตั้งจิตอธิษฐานอย่างไร แต่ที่เอาเถอะในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะตั้งจิตอธิษฐานเอาวันใดอันหนึ่ง นะควรจะวางแผนไว้นะคณะสัตยาญาติโยม วางแผนวางแผนไว้ เพื่อจะได้เตรียมประกอบคุณงามความดีเขาจะทำความชั่วเขายังวางเขายังมีแผนนะ เขาจะทำความชั่วเขายังมีแผนหลายขั้นตอนอย่างเยอะแยะไปหมด แผนหนึ่งแผนสองแผนสามไม่รู้ว่าแผนไหนต่อแผนไหนเขาจะทำความชั่วนะ แต่เราจะประกอบคุณงามความดีรักษากายวาจาของเราให้เรียบร้อย เราก็ควรจะมีแผนอีกเหมือนกันนั่นแหละในพรรษานี้เอาเถอะ วันเข้าพรรษาข้าพเจ้าจะ ไหว้พระทุกวันไม่ให้ขาดในพรรษา จะระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง แต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าห่างเหินเกินไป มีแต่ นับถือพุทธศาสนากับเป็นเพียงแต่ว่า นับถือในทะเบียนบ้านเท่านั้นเอง สำเนาทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านท่านเองว่าข้าพเจ้านับถือศาสนาพุทธ แต่การแสดงออกซึ่ง กราบไหว้เคารพสักการะบูชาไหว้พระทุกวันทำวัดเช้าเย็นทุกวันข้าพเจ้ายังไม่เคยเป็นกิจจลักษณะ แต่เอาเถอะในพรรษานี้ ข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันจะไม่ให้ขาด เหล่านี้เป็นต้นคือการวางแผนตนเอง กับมากกว่านั้นในพรรษานี้ ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าทุกวันพระ หรือทุกวันอาทิตย์ ในเมื่อเรา ไหว้พระจบแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า พุทธังนะโมตัสสะภะคะวะโต สามจบแล้วพุทธัง ธัมมังสังฆังดุติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆังตาติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆัง และก็ปานาติปาตาเวรมณีอทินนาทานาเวรมณีกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี มุสาวาทาเวรมณีสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะสมาทานศีลห้าในวันนี้ จะรักษาศีล ตลอดทั้งวันทั้งคืน ในวันนี้อันนี้เป็นเพียงรักษาเท่านั้นสมาทานเพียงแค่นี้ก็เป็นศีลแล้วนะคณะสัตยาญาติโยมไม่จำเป็นจะต้องมารับกับพระทุกครั้ง คือเราในพรรษาเนี่ยพอเราจะรักษาศีลจะเป็นรักษาวันอาทิตย์ก็ได้ หรือวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้หรือวันพระก็ได้หรือวันไหน ที่เราจะรักษาศีลได้อันนี้ก็ควรจะมีนะ พร้อมกันจากนั้นมาพระบิณฑบาตหน้าบ้านทุกวัน เราก็ฉันอาหารเราทานอาหารทุกวันเราควรจะมีทาน เพราะในหลักของพุทธศาสนาท่านว่าให้ทำทานด้วยนะ อย่างไงก็ทำ ทานให้นกหนูปูปีกทำให้ ทำบุญทำทานให้กับสมณะ อย่างน้อยก็บูชา ผ้าเหลือง ผ้ากาสาวพัดของพระพุทธเจ้า ในโบราณเขาบอกว่าขนาดผ้าน้อยๆห้อยหูก็ยังเป็นพระต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย เกิน 2,500 กว่าปีไปแล้วนะ ผ้าน้อยห้อยหูก็ยังว่าเป็นพระนะเพราะนั้นผ้ายังคลองผ้าผืนบักใหญ่อยู่ เราก็นับถือว่านี่คือผ้ากาสาวะ ผ้ากาสาวพัดของพระพุทธเจ้า เราก็บูชาผ้ากาสาวพัดนะ แล้วก็เราก็เลือกไม่ได้อีกว่าองค์นี้เป็นผู้มีศีลหรือไม่มีศีล แต่ถึงยังไงเราก็บูชาไว้ก่อนถ้าเมื่อเรารู้ว่าองค์ไหนไม่มีศีล เราก็ไม่ควรจะทำ องค์นั้น พอเรารู้แล้วองค์นี้ไม่มีศีลนะไม่มีศีราจารวัตรถ้าหากว่าเราไปส่งเสริมเข้าไปก็เหมือนกับเราส่งเสริมโจร500ปล้นศาสนาให้สั้นเข้าไปอีก อันนี้ถ้าเรารู้นะเรารู้แก่ใจว่าชัดเจน เราก็ไม่ควรจะส่งเสริมความชั่วของ ผู้กระทำความชั่วนั้น อันนี้คือหลักของพุทธะนะให้พวกเรา ไม่ใช่ว่าศรัทธาความเชื่อเลยทำไปได้ตนไม่หลับหูหลับตาก็ไม่ใช่ จะปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนั้นก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกัน ถ้าหากว่าถ้าเป็นลักษณะนั้นพระจะอยู่ดำรงทรงศาสนา ได้อย่างไรอย่างน้อยท่านก่อนเนี่ยผู้ดำรงทรงศาสนาผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มี ความละอายต่อบาปยังมีอยู่ในพุทธศาสนาไม่ใช่ว่าจะ ชั่วช้าเสียหายไปทั้งหมดไม่ใช่ ให้พวกเราเลือกให้เลือกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยคือนี่คือการทำบุญทำทาน หลวงพ่อเอง ไม่บอกนะบอกว่าไม่ควรทำบุญทำทานหลวงพ่อว่าให้บุญให้ทำบุญทำทานแต่ให้เลือกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้เลือกทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ใช่ว่าให้เลือกมาทำบุญกับหลวงพ่ออินเนอะหลวงพ่อก็ไม่พูดอย่างนั้นอีกเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าหลวงพ่ออินตายไปแล้วเนี่ยพุทธศาสนาก็หมดหลวงพ่อ ไม่แนะนำอย่างนั้นอีกเหมือนกัน เพราะนั้นให้พวกเราทำบุญทำทานกับสมณะครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันนี้คือทานเมื่อเราทานแล้วเมื่อเราทำบุญทำทานเราใจสบายนะคณะทาญาติโยม แล้วก็จากนั้นก็รักษาศีล แต่ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าหรือรักษาศีลอุโบสถ แต่หาว่าผู้ใดทำไม่ได้ถึงขนาดนั้น ข้าพเจ้าจะงดอบายมุขไม่ดื่มสุราไม่ดื่มไม่กินเหล้าตลอดไตรมาส3 เดือนเอาเถอะ ข้าพเจ้ากินมาประปรายแล้วข้าพเจ้าติดมาแล้วข้าพเจ้าจะงด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันได้ยินเสียงน่ะข้าพเจ้าจะพยายามเพลาลงแต่พอในพรรษาข้าพเจ้าจะงดโดยเด็ดขาด นี่แหละอันนี้ก็คือเราวางแผนชีวิตวางแผนชีวิตของพวกเราที่จะประกอบคุณงามความดีจากนั้น สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็สกัดออกไปทีละน้อยละน้อย ในกายวาจาของเราในใจของเราจากนั้นก็มีแต่คุณงามความดีในเมื่อมีคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจแล้วนั้นเราระลึกถึงเมื่อไหร่จิตใจของเราก็สบายนะคณะสัตยาญาติโยมนะระลึกขึ้นเมื่อไหร่ใจของเราประกอบคุณงามความดีแล้วข้าพเจ้าตั้งต้นใหม่ในช่วงนั้นเดือนนั้นปีนี้เนี่ย ระลึกขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็พูดถึงเราจะไม่พูด เราก็อยู่ในจิตใจของเรามีแต่ความสุขกายสุขใจ นี่แหละอันนี้ก็คือการสั่งสมคุณงามความดีการสั่งสมบุญกุศลเพราะในหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว พวกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราศึกษาบางเถอะนะศึกษาดูทุกองค์ตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสามา ครูบาอาจารย์หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ต่างๆหลวงตาของเราเนี่ยท่านยืนยันทั้งนั้นว่าตายแล้วไม่สูญนะพวกเรานะ ให้ประกอบคุณงามความดีนะถ้าพวกเราอยากจะรู้อยากจะพิสูจน์ให้นั่งภาวนาไม่มีอย่างอื่นที่จะพิสูจน์เรื่องตายแล้วเกิดตายแล้วสูญได้ถ้านั่งภาวนาจิตใจเข้าสู่ความสงบจิตใจ เป็นหนึ่งแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่าร่างกายกับกายกายกับใจใจกับกาย ใจเนี่ยที่จะพาไปเกิดเนี่ยท่านจึงให้ความสำคัญว่ามโนปุพัง มโนปุพังคัมมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายาเรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ ใจนั่นแหละจะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆใจนั่นแหละจะเป็นผู้รับบุญรับกุศลรับบาปอกุศลไม่ใช่อื่นไกลนะเพราะนั้นหลวงพ่อเองอยากจะแนะนำคณะทาญาติโยมทุกๆท่านนะในพรรษาที่จะถึงนี้ พวกเราควรจะวางแผน ผังชีวิตของพวกเราเราจะดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ที่พวกเราทำมาสเปะสปะไม่รู้อะไรต่อไม่อะไร บัดนี้เอาเถอะ ข้าพเจ้าจะตั้งต้นใหม่ จะประกอบคุณงามความดีสิ่งนั้นสิ่งไหนที่มันไม่ดีเสียเวลาเราจะตัดออกทิ้ง เราไม่เอาละ และก็พร้อมกันให้ลึกระลึกไว้อยู่เสมอนะอีกสักวันหนึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ชีวิตของเราจะต้องทิ้งแน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่นแต่เมื่อทิ้งลงไปแล้วนะร่างกายตายลงไปแล้ว เราเป็นที่อุ่นใจหรือยังคุณงามความดีในใจของเรามีพร้อมหรือยังอุ่นใจหรือยัง ในเมื่อเราจะเดินไปในภพภูมิต่างๆภพหน้าชาติหน้าเราอุ่นใจหรือยัง ถ้าเรายังไม่อุ่นใจนะเราควรจะประกอบนะ ประกอบคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลภาวนา สั่งสมเสบียงเดินทางต่อไปภายภาคหน้าพอเราเกิดมาได้เกิดมาพบนี้ชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พบคุณงามความดีแล้วนะพวกเราควรจะประกอบเดินไปในทางที่ดี แต่หลวงพ่อมาวันแรกนะมาวันแรกมาที่สวนแสงธรรมหลวงพ่อก็ได้ปรารภเรื่อง วัดท่านจันทร์นะ วัดเจ้าคุณจันทร์วัดกาญจนบุรีนะ ที่ท่านเลี้ยงเสือเสือเขาก็ออกไปแล้วละ แล้วก็ใครผิดใครถูกเราไม่สนใจเราไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกรัฐบาลผิดป่าไม้ผิดหลวงจาจันผิดเราไม่ว่า แต่หลวงพ่อให้เน้นไปดูที่สัตว์ที่วัดหลวงตาจัน มี หมูป่าเป็นพันกว่าตัว แล้วก็กวางอีกหลายร้อยตัวทั้งวัวทั้งควายทั้งม้า อยู่ในนั้นยั่วเยี้ยไปหมดแต่ทางรัฐบาลทางป่าไม้ก็ว่าห้ามเคลื่อนย้าย สัตว์ทั้งหลายห้ามเคลื่อนย้าย แต่พอห้ามเคลื่อนย้าย เรื่องอาหารของสัตว์นั้นทางป่าไม้จะดูแลเองห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ถ้ารับอย่างนั้นมันก็ดีใช่ไหมล่ะอันนี้แปลว่าห้ามเคลื่อนย้าย แต่ได้มันเคลื่อนย้ายสัตว์มันกินข้าวเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่เหมือนรถนะห้ามเคลื่อนย้าย รถเนี่ยก็จอดไว้เฉยๆมันก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็ไม่กินน้ำมันใช่ไหมล่ะ แต่ได้ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์คิดดูสิพวกเราหลับตาคิดดูสิมันถูกไหม เมื่อจากนั้นกันนะป่าไม้จะทำยังไง สัตว์ในวัดของเราตาจารย์ทั้ง 3,000 กว่าหลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อ ให้ไปดูที่มันจริงไหม โยมเข้าไปดูโอ้พอเปิดประตูเข้าไปเลยขับรถเข้าไป ไม่รู้ว่าม้าไม่รู้ว่าวัวควายหมูเก้งกวางวิ่งตามหลังรถเป็นพรวนเลยเพราะมันเคยได้กินใช่ไหมทั้งร้องอีกต่างหากเพราะมันหิวใช่ นี่แหละหลวงพ่อก็เลยได้พูดกับคณะสัตยาญาติโยมที่วันที่22ตอนเช้านะ แต่ก็มีผู้มีศรัทธาแล้วนะ ประทังชีวิตไปหลวงพ่อได้ยินแล้วก็สบายใจขึ้นมาในระดับหนึ่ง คือเสียต้อมขอ ให้ข้าวไปประมาณ100 กระสอบนะ100 กระสอบ50 กิโลแล้วก็เสียสมบัติ เฉลิมวุฒินันท์ที่ถวายปัจจัยเจดีย์ของหลวงตาที่100 ล้านนะท่านก็ให้ไป240กระสอบนะข้าวปลายนะไม่ใช่ข้าวสารดีแล้วข้าวปลายข้าวหักนะ แล้วก็เมื่อวานวันนั้นหลวงพ่อ เฒ่าแก่อาเซียที่นครปฐมที่เคยเป็นประธาน หอการที่เป็นประธาน โรงสีนะ ท่านบอกว่าหลวงพ่อครับผมจะถวายอีกนะข้าว หลวงพ่อ ท่านก็ถวายมาอีกประมาณ3ถ้าคิดเป็น50กิโลก็300กว่า300กว่ากระสอบนะ หลวงพ่อคงจะประทังไปได้ประมาณสัก3 เดือนสำหรับข้าสำหรับอาหารของหมูนะแต่ก็ยังไม่แน่เหมือนกันว่ามันสัตว์มันเยอะเหลือเกิน แต่ถึงยังไง เราไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงตลอดไปไม่ใช่ เราคือประทังคล้ายๆว่าเดี๋ยวนี้มันควันตลบอยู่ บ้านแตกสาแหลกขาดนะพูดง่ายๆท่านจันก็ไม่ได้อยู่วัดแล้วก็พระเนรอยู่ที่นั่นอีกแต่ทั้งศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่เคยเลี้ยงเสือเกิดกระจุยกระจาย ไปคนละทิศละทางแต่สัตว์นั้นที่มันอยู่ในนั้นล่ะ แล้วก็หน้าวิ สลดใจก็คือเนี่ยองค์หลวงตาเนี่ยมอบเสือให้มอบกวางให้อาจารย์จันทร์หลวงเจ้าคุณจันทร์เนี่ย เมื่อหลวงตายังมีชีวิตอยู่เอาท่านจันทร์เอาไปเลี้ยงหน่อยนะเขา เอากวางมาให้เราเนี่ยคงมาจากกาญจนะมั้ง แต่ว่าท่านจันทร์ท่านบอกว่าหลวงตามอบให้เนี่ยแต่ปู่เหลิมท่านบอกปู่เหลิมเป็นผู้มอบให้ แต่ว่าคนจะคนละชุดกันก็ไม่ทราบ ท่านจันทร์บอกว่าหนังสือของหลวงตาเนี่ยผมยังทำตีกรอบไว้อยู่ทำเป็นกรอบไว้อยู่ว่าหลวงตามอบเสือให้จดหมายฉบับนั้นยังมีอยู่เดี๋ยวนี้ นะ ท่านมอบให้ผมกวาง ผมก็เลี้ยงไว้ เดี๋ยวนี้กวางจำนวนนั้น ขยายพันธุ์ออกแม่แพร่ลูกออกมา กวางตั้ง500-600 ตัวจะ กวางของหลวงตาที่มอบให้ถึงปู่เหลือมอบให้ นี่แหละ หลวงพ่อก็ หลวงตาท่านก็มอบให้ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาเหมือนกันที่ท่านมอบให้ ว่าพวกเราเป็นลูกหลานของหลวงตาไม่ช่วยกันคิดบ้างเลยเนี่ย นี่เราหลวงพ่อก็ได้บอกกล่าวเมื่อวานนี้แต่ก็ได้พูดไปเมื่อวาน วันก่อนนะได้เสียต้อมบอกว่าศรัทธาญาติโยมรวบรวมได้ปัจจัย 40,000 กว่าบาทนะวันนั้นนะ แต่เมื่อเงิน 40,000 กว่าบาทหลวงพ่อก็บอก เราจะมอบให้หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ในความเห็นหลวงพ่อนะหลวงพ่ออยากจะให้เปิดเป็นบัญชีไว้ คือให้อาจารย์เจริญเนี่ยแหละ ถ้าให้คุณชายปั๊มก็เป็นภาระของท่านท่านอายุมากแล้ว มันไม่คล่องแล้วให้อาจารย์เจริญ เป็นเบอร์หนึ่ง เสียต้อมเป็นเบอร์สอง แล้วก็ให้เสียที คุณทีเป็นเบอร์3ศรัทธาญาติโยมเป็น3คน แล้วก็ลูกพงเอาพระเขาอีก วันนั้นก็ มาฉันจังหันตอนเช้าหลวงพ่อก็มองไม่เห็นใคร ถ้าว่าอย่างวันนี้ก็คงจะมอบให้ปู่เหลิมปู่ จิรวัตรแต่ในวันนั้นเห็นแต่ว่า หลวงพ่อสามนี่นับจากองค์ที่ หลวงพ่อองค์ปู่เหลิมมาที่ มีที่สี่นะองค์ที่ห้านะ หลวงอาจารย์หลวงพ่อสามดง หลวงพ่อบำรุง หลวงพ่อศักดิ์นะหลวงพ่อเอาสามองค์นี้นะ ให้เป็นผู้ดูแลเปิดบัญชีขึ้นมาให้ดูแลปรึกษากัน ว่าควรจะใช้จ่ายยังไงควรจะให้อาหาร คนอย่างไงควรจะดูแลคนยังไงใน3 เดือนเนี่ย ควรจะเลี้ยงทั้งคนทั้งสัตว์นั่นนะเพราะบ้านแตกสาแหลกขาดเรื่องผิดเรื่องถูกเรายังไม่ว่ากันเราจะทำยังไง จะไปหาคุยเกี่ยวว่าใครผิดใครถูก สัตว์มันก็ตาย เราก็ยังไงก็พี่น้องกันต้องเลี้ยงกันก่อนดูแลกันก่อนให้การสนับสนุนกันไปก่อน ต่อไปภายภาคหน้าถ้าหากว่าหลวงตาจันจะเอาหมูออกไป หรือจะเอาอะไรออกไปแต่หลวงพ่อก็ถามแล้วนะถามเกินดูแต่หมูคงเอาออกไปก็มันมาก คงจะให้ประกาศให้คนแถวนั้นล่ะเอาไปเลี้ยงให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ห้ามฆ่าห้ามฆ่าห้ามซื้อห้ามขายถ้าใครรับไปได้ก็เอารับไป ให้ถือเป็น เอาถือเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหมูป่า แต่ส่วนกวางเนี่ยผมจะต้องเอาไว้เพราะว่าเป็นกวางของหลวงตาที่มอบให้ผม ผมจะต้อง เคารพในสัตว์ของหลวงตาที่มอบให้ อันนี้ก็คือเป็นทางด้านจิตใจเราก็ไม่ว่ากันนะ แต่ส่วนสัตว์อื่นนั้นท่านว่าคงจะเอาออกไป อันนี้ เราก็ไม่กล้าก้าวก่ายท่านเหมือนกันนะเพราะนั้นขอฝากไว้กับคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านให้ได้ยินได้ฟัง อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเนี่ยนะเขาอายัดว่าห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ แต่เขาก็ไม่ได้ให้อาหาร เรื่องอาหาร พวกเราจะดูแลด้วยเราจะช่วยทางป่าไม้ทาง รัฐบาลจะให้ค่าอาหารด้วยขณะที่ยะห้ามเคลื่อนย้าย เขาก็ไม่ได้บอกอย่างนั้นอีกใช่ไหม กับวัดจะทำยังไงวัดก็บล็อก บัญชีก็ไม่มีใช่แล้ว นี่แหละอันนี้ก็น่าคิดแล้วก็วันพรุ่งนี้นะถ้าเป็นไปได้วันทอดผ้าป่าเนี่ยหลวงพ่อก็อยากจะปรึกษากับคุณชายเหมือนกันนะอาจารย์เจริญนะคณะกรรมการเหมือนกันนะถ้าเป็นไปได้เราจะขอแบ่ง เงินผ้าป่าให้เพื่อจะเลี้ยงเอาไปเลี้ยงสัตว์วัดท่านจันทร์ได้ไหม ทางว่าเห็นพ้องตรงกันมันก็น่าจะได้เพราะมันเป็นวัดของหลวงตานะใช่ไหมล่ะ ขนาดโคโลราโดเราก็ยังให้ไปได้ อันนี้วัดหลวงตาจันเราจะแบ่งไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ดูแล้วก็ไม่ให้มันรั่วมันไหลและจตุปัจจัยเหล่านี้ ให้มันเกิดประโยชน์ ต่อวัดวาศาสนาต่อสรรพสัตว์ ยิ่งหลวงตาถ้าว่าหลวงตายังมีชีวิตอยู่หลวงพ่อเนี่ยมั่นใจเหลือเกินนะหลวงตาออกมากลางปีกปกป้องทันทีแหละ ให้ใครเข้ามา ทำไมมันไม่ผิดมันตะกอนมันทำไมไม่ผิด มันทำไมมาผิดเดี๋ยวนี้หลวงตาก็จะว่านะแต่หลวงพ่อก็ไม่กล้าที่จะพูด <laughs> แนวความเห็นของหลวงตาเพราะหลวงตาเป็นผู้มีธรรมในจิตในใจเป็นผู้มีเมตตา แต่ถึงยังไงหลวงตาจุตินิพพานไปแล้วนะพวกเราในฐานะลูกหลานเหลนทั้งหลาย ควรจะมองช่วยๆกันนะหลวงพ่อว่านะแต่อาหารก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดนะจะประเภทข้าวเนี่ยก็ ขนเข้าไปสามรถแล้วนะ ก็คิดว่าน่าจะประทังไปได้ในช่วงระยะหนึ่ง แต่ว่าอาหารของคนเท่านั้นอาจจะนี่อาหารของคนบ้างแล้วก็พวกฟาง พวกหญ้าเกษตร พวกกวางมันไม่ใช่จะกินแต่ข้าวเนี่ย มันกินพวก เป็นกินพวกหญ้าพวกฟางพวกอะไรเนี่ยอันนี้เราควรจะ ขนเข้าไปเหมือนกัน เพราะนั้นผู้ใดหลวงพ่อว่าประกาศว่าผู้ใด อยู่ในแถบ กาญจนบุรีก็ดีนครปฐมก็ดี ราชบุรีก็ดีในแถบนี้นะในระนาบนี้นะ ขอให้เมื่อได้ยินเสียง หลวงพ่อไปแล้วก็ขอให้ช่วยๆกันไปดู แล้วก็บอกกล่าว ผู้ที่รู้จักมักคุ้นถ้าเป็นไปได้ก็นั่นนะอยากจะให้ไปช่วยเรื่องพวกหญ้านะพวกหญ้าเกษตรพวกฟางพวกนั้นนะ ขนเข้าไปให้พวกกวางพวกวัวพวกควายพวกม้ากิน เพื่อเลี้ยงพวกสัตว์ประทังชีวิตไว้ก่อน ส่วนที่ เรื่องผิดเรื่องถูกนั่นนะอันนั้นเราไม่เข้าไปยุ่งนะให้เป็นทางรัฐบาลเขาว่ากันไปตามกฎกติกาของบ้านเมืองไปซะ เราจะเพียงแต่ว่าเราไปช่วยสรรพสัตว์เท่านั้นแหละคณะทาญาติโยมเอาตอนนี้ไปหลวงพ่อ พูดเรื่อง วางแผนวางแผน ชีวิตแต่ละท่านในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาควรจะวางอย่างไง จากนั้นก็ทะเลถลายออกมาพูดถึงวัดเสืออีกต่างหากนะ อันนี้ก็มันเกี่ยวข้องกันเพราะว่า วัดหลวงตา วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังแต่ชื่อนะว่า วัดหลวงตามหาบัวยนะสัมปันโนนะวัดหลวงตาบัวนะ ไม่ใช่หลวงตาก็เป็นของใครก็เป็นของพวกเราที่รักเคารพนับถือเลื่อมใส แต่มันมีปัญหาเกิดขึ้นพวกเราก็ควรจะ มองช่วยๆกันนั่นแหละให้มองจุดไหนที่พอเราจะช่วยเหลือกันได้นะ ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยมันก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันนั่นแหละ นะเพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้เล่าได้กล่าวให้พวกเราคณะทาญาติโยมทั้งหลายได้รับรู้รับทราบร่วมกัน มันทุกข์มันก็ต้องทุกข์ด้วยกันนะมันสุขมันก็ต้องสุขด้วยกันนะ เพราะมันอยู่ใน ศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตานะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรณตนีนะ